สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจครับ พ้อกันคือเก่าครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเมื่อนี้พศพาพี่พาน้องมาตามแนวทาง ปู่แก่น หัวหน้าผีครับ งวดที่ผ่านมาครับ ผีมาบอกสิบเก้าสิบแปดนะครับ ผลปรากฏว่าเลขออกเก้าหนึ่งนะครับก็ถือว่าเข้าเต็มๆคือกันครับ ปู่บอกว่าก็มีบางคนเพิ่นก็ได้เจ็ดแปดนำสันแสดงว่ากับเขาทั้งล่างทั้งบนครับพี่น้องครับ เลขปู่แก่นหัวหน้าผี ส่วนเมื่อนี้ ผีสิมาบอกตัวใดให้ปู่ พี่น้องก็เขามาฟังนำกันเด้อครับ พี่น้องครับ ตามพศมาครับ
มาบอก มาเว้า หลายเด้อผีน่ะ ผู้คุดคุดขัดขาก็มีขาผีขี้เหี้ยนก็มี
อืม
มีเด็กเล็กเด็กน้อยเบิด อุ้มกันมาผีนะอุ้มลูกมาบอกก็มีบอกกันโจ้เจ้เจ้ อ้อกันภาษาเขา ภาษาเขาเขามันบ่ฮู้เรื่องกรรมกายกรรมกายกรรมกายมันมีหยังว่าจังได๋เนาะ
กรรมกายนี่ตลอดมันบ่ปู
จักแล้ว
อืมภาษาเขา
ภาษา ผี
ภาษาเขาตัวเขาเว้ากัน
ครับ
เพราะว่ากรรม
จนทำแปลบ่ได้
เว้าได้บู เขาเว้ากันนี่แต่เขาจักกรรมกายกรรมกาย มันเลยบอกกันพอใหญ่สองสามคน เด็กน้อยอันไปเขียนให้ปู่แม่ ลูกสิให้เท่าแม่ ว่า
พระเจ้าบอกกัน
เออเขาจะบอกกัน
ไปเขียนเลขให้ปู่
เออ
เฝ้าไปเขียนให้ปู่ถ้าแม่ที่ลูกสิให้
ว่าใช่ละเออลูกสิให้บอกกันนะ
ครับ
อืมเนาะตั้งให้เขาบอก
แล้วก็มา มาเขียนมาเขียนเขียนคล้ายๆว่าคอยจะคอยจื้อได้ เอาเขียน ในความฝันไปเขียนเขียนเส้นหมุนชิ้นละ เนี่ยแหละได้เขียนไว้อยู่นะ มันมันบอกเขียนแปลกๆเลย
ครับ
งวดนี้แม่นบ่ปู่
เจ๊เอ่ยงวดนี่นะอันนั้นงวด
เขียนตัวได้ละปู่
เนี่ยเขียนไว้แล้ว
ครับบอกรถปู่
เจ็ด เก้า ไอ้เจ็ดเจ็ดเก้าสองแปดเก้า ห้าแปดหก
สองแปดเก้า
ห้าแปดหก แล้ววัดนี้อันนี้สิมันเลขลางหรือจังไหนนั่นแหละ
ห้าแปดหก ห้าแปดหก ห้าแปดหก
ห้ามองทุกท่าน่ะห้าแปดเขาเขียนนะนะ
เลขล่างห้าแปด
หมายมันว่าวันเลขลางเด้ มันเขียนให้เลยมันบ่ได้บอกของสั้นเด้ มันเขียนให้ เขียน
ห้าแปดตัวเดียว
ให้ เจ็ดเจ็ดเก้าเนี่ย
เจ็ดเจ็ด
สองแปดเก้าห้าแปดหก บางนี้มันมาเขียน ห้าแปดเนี่ยเขียน
สองตัวห้าแปด
ห้าแปดสองตัว
ห้าแปด
เจ็ดเจ็ดเก้า
ล่างบ่ปู่
วันนั้นบ่รู้จักเขาเขียนจังซี่แต่คิดว่า
แปด สองแปดเก้ากับห้าแปด
มันเขียนจังซี่เท่ามันเคยมันต้องเป็นเลขลาง แตกก็แล้วงันมันมันมันหันมันบ่บอก มันเห็นเลขสองตัวเลย <coughs> เลขสามตัวเนี่ยมันเขียนไปอยู่งั้น ก็สงสัยอยู่มันบ่เขียนไตหาติดกันก็ออกบ่สู่อ่านออกบ่ มันเขียนว่าคันสาม สี่ แปดหก
สามสี่แปดหก
ไม่ออกท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็เลยก็จับโอนนี่กับสิบเก้าเก้าสิบเอ็ดกับแปดแปดสิบเอ็ด
งวดที่แล้วบ่ปู
เอ้มันก็ได้นะ
เราเว้าแล้วงวดที่แล้ว
ข้าเจ้าลือ
ข้าเจ้าถือกหลายติปู
เออ
พระเจ้าถือกหลายบ่ปู
โอ้ยก็คือละปั่นนั้นเนาะ
หนึ่งเก้าสิบเก้าสิบเก้าเนาะปูเนาะ
<coughs> ข้าเจ้าก็ มาดื้อคือดื้อละ
เกือบสามโตถึงมีโมเนาะ
<coughs> ถือถือวันนี้ถือ
แม่นบ่
สี่แปดหก
ถึงสิบเก้าเก้าสิบเอ็ด
ออกสี่
ถึง
ออกสี่แปดหก
สามสี่เขาจะมาแยก หาเลขสามโต สามสี่ แปด สี่แปดหกสี่แปด เจ็ดเขาเจ้ากลับด้วยนะ
ครับ
โอ้เขาเจ้าหมุนเอา
ไว้น่ะมันมันบอก มันบอกเขาตรงเด้
สามโตเลย
ไม่ได้มันบอกเขาสิบเก้าองศา ให้เขาบอกขึ้นมามันจะตรง
ครับ
มันบ่ตรง โอ้เอออันนี้มันเขียน
ถือบ่ปูนี่ที่เขียน
เอามันเขียนอย่างนี้สิ มันเขียนคักงวน
อืม
สูจะตัวกูนะ ผู้ใดก็ก็ติ ผู้ใดเขียนเห็นเรื่องนะ ตบมือโคบโคบโคบอยู่ เจ้าผู้กันขาคือกุดผู้มือกุดกะ
เออ
เจ้ ฟ้อนคือยัง คือทั้งพวกไอ้อย่างพวกซุลูซุลูยูยูอัน อยู่ไอ้ไอ้โทรทัศน์ห้อมดำดำเต้น
ครับครับ
จะจริงจะจะจริงจะจริงจะเข้าไป
อื ม
จับ
แต่พวกไปมันก็เดียวพวกหานะแปลกเดียว
ค่ะ
ไปไผไปมัน แต่ที่สิ่งงามกันแสดงว่าบ้านคนละบ้าน ไอ้เก่ง
มีแต่ผีมาบอกปูนบ่ค่ะ
เอาไว้ที่เท่านั้นแหละมันมาบอก
โอ
พอ้ดีว่า ขอบคุณมุเจ้าเด้อที่ ให้เลขให้หวยญาติโยมไม่ออกถือ คือมุเจ้าล่ะ ผู้บอกว่าถือกับจะไปน้อยใจ อันนี้มันถือ แต่ว่ามุเจ้าก็ซอยวัดซอยวาเนาะแนวเอิ้นว่าซอย ไปอีกแล้วบ่เนี่ยผู้ใดหูจักเลขจักเบอร์จกจักให้ปีให้ทองให้เงินน่ะ ไปบอกให้ไปกดเอา
มีพิเศษ
หูจักเลขน่ะไป ไปแล้วมาที่ไปวัดโพคำผู้บ่หูจักจูงกันไปเอิ้นกันไปเด้อ
ครับ
รถ มาความจริงมากันบงนี่แหละ ยินเขาบอกกันมาจากเรื่องเขาบอกกันกรรมไก่กรรมไก่อุ้ยมันแปลว่าอย่างยินแต่ว่าไปเขียนให้ผู้แม่แต่เขาว่ากัน
โอ้ภาษาเขา สมัยโบราณ
พอใหญ่เฒ่า
เด็กน้อยเก่าๆใช่
กรรมกายคือ
ผีเปิดตรงนี้
อันเขาเขียนเขาเขียนน่ะ เห็นสังเกตเขาว่ากันอันนี้อันนี้มันเลขอีกอย่างพอ อันนี้มันเลขอีกอย่างกันในปูน งุ่มปากกัน ใส่ทั่วจังเลย ไอ้ว่าโอ้ เป็นแต่ยานผู้มีหัวกับบ่มี
ปูบ่มีหัว
มีแต่คอกับมีอย่างบ่ได้
ผีข้อขาด
จักแล้ว
มีแต่ข้อแต่เว้าได้บ่มีหัว
มันเล็กๆเด็กน้อยพายกระบุงกระตา ไอ้ว่าโอ้ยเขาก็ผีขึ้นเป็นตาย้านเนาะเหลียวเบิ่งจังดอก โอ้ผีนี่มันย่างบ่ถึงดินเด้คือเท่านั้นล่ะ
อื
มัน
ม
มันย่าง
หอบอกปูจั่งใด
บ่ได้หอ
ครับ
ขาบ่ถึงดิน
ย่างอยู่แต่ว่าบ่ถึงดิน
คันถึงดินนั่นมันคน
ตีนน่ะบ่ถึง
ขี่ขโมยคันย่างบ่ถึงดินน่ะผีสังเกตเบิ่ง
อืม
สิบเก้านั่น ท่านมาบอกไปเดี๋ยวนี้
ยัง
ยังมันบ่ครับ
เออ
ชุดนี้นี่มันเป็นชุดใหม่บ่ครับนี่แม่นผู้ใหม่บ่
อันชุดใหม่
โอ้คนใหม่ครอบเป็นครอบครัวเลยบ่ครับ
อันอันอันอยู่กองเพลกันยังว่าบอกอัน สามตัวนั้นกันยังว่าบอก สังเกต แล้วมันหลายก็
เขียนไหม
มันบ่มาบ่เดี๋ยวมันบ่เห็น
อืม
พอผีมันหลายมันหลดนั่ง จักมันผู้ใดทั้งเด็กน้อยเว้ากัน
เดี๋ยวนี้หลายบ่ปูอยู่นี่
อุ้ย
เต็มวัดบ่ปู
เป็นสะอ่อน
โอ้
แต่ว่าได้ยินได้ยินเขาบอกกันอยู่มันมันเป็นคำไทยเขาแล้ว
นี่เดี๋ยว
อู้ บอกเลขถือเขาก็บ่ได้บอกเพิ่นเนาะ บอกบ่ได้บอกเนี่ยย่านเพิ่นน่าอายเพิ่นเพิ่นบ่เอิ้นเฮาก็ได้อายเพิ่นตัววาง
อืม
ตั้งแต่เป็นภาษาของเฮาบ่รู้ยังหูฟังโอ้ โอ้ผีนี่ก็ มัก จังซี่ตัวกันเลย พักกันดอก อันว่า อีกจังน้อยสิไปบอกสิเอิ้นสิเตือนและให้ ทุมนี้มามา เอาขนมเอาแนวจูบมากินไปกินแล้วให้มา อันบอกนี่มันซุ้มไม่บ่รู้จัก แต่ไปเขาก็ไปคนละทิศละทาง
อืม เลขปู่แก่นหัวหน้าผีงวดวันที่สิบหกกรกฎาคม
มา
อ๋อกันยายนเนาะโอ้ยบอกผิด
มันยากครับ
กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เจ็ดเจ็ดเก้า สองแปดเก้า ห้าแปดหกแล้วก็ห้าแปดเลขรุดปากปูสองแปดสี่ที่ปู
เอามันเป็นยังไง
ครับอืม
ธรรมดา
นี่ตามนี่พี่น้องครับตามนี่เด้อ
ธรรมดา อืม
ผี สามตัวผีอยู่ไหยังโมบอกกับผีอยู่กองเพลเด็กน้อยยังโมบอกเนี่ยนะ
อันนี้ผีซุ่มใดนี่บอกปู
ผูกปลาซา
ผี ปราสาทหมู่บ้านเนอะ
ผูกปลาซาแล้วเบิ่งแต่
ทุกปราสาท
ทุกป่าช้า
ผีตัวผีก็ยังรู้จักกันเอา
อ๋อ ผี
ไอ้มันรู้จักมันได้ถามกันว่าเจ้าอยู่บ้านใด
ผีก็ยังถามกันติปู
เออ
โอ้
ว้ายกับมาแต่ไกลอยู่
อืม
อืมผีผีถามข่าวกัน
ตั้งแต่ก็มาจากบึงสังบึงสวนก็บอกโอ้ยถ้ามาจาก เอียงก็ บ้านพลงามบ้านหนองหานก็มาจนผมว่าจักซื้อหรอก
โอ้มาหลายบ้าน
โอ้โธ่
มา
เพราะว่าปู
มาร่วมกัน
แต่ว่าผีเนี่ยว่า
ปูบอกปูเอิ้นมาเหมือนเนาะ
บ่เบิ่ง YouTube เป็นนะ
แม่นแล้วปูเอิ้นมาหลายโพดเนาะ
ผีผีผีเขาสังเกตไว้เอ้า เจ้าอยู่อำเภอสว่าง จังหวัดสกลน่ะคือรู้จัก
มาหมดแต่สว่าง
ว่าข้อยก็เบิ่ง YouTube บ่นั่นว่า
ว้าผีเบิ่ง YouTube บาดนี้
มัวมาคนเมืองนาคนลุก
แต่มาเขียนเลขให้แล้วเนาะปู
เขียนเลข มาเขียนนะตัวนี้ก็จะเขียนไว้อะ เออ ก็เมื่อเจ้าเขียนไหนผมก็จะเขียนว่าก็ลืมนั่นน่ะเขียนไว้นี่
เอาตามนี้เด้อพี่น้องเลข
ทำบักมวนนี่
ปู่แก่นหัวหน้าผี
ผีทำโตที่บอกอันคือ นังบ่เห็นเหลียวเบิ่งอยู่
อืม
อ๋อไปทางไหนไป
ยังบ่มาเนาะค่ะปูพุทธ
ผีเด็กน้อยสองตัวนั่นน่ะออกมาเอามานั่งฟังสลอย
เดี๋ยวนี้ก็นั่งอยู่นี่แม่นบ่ปู่
ไหว้เขากันนั่งอยู่นั่น
เอา
ผมผีประจำอยู่กองเพนน่ะ
ผีประจำผีของแม่นี่ผีเด็กน้อยบ่ปู
ฟังแต่ว่าปูปู มันพานสินจะตีดังจะตีแหงลูกสิโตกองเลยว่ะ
เอาบาดนี้ปูเพิ่นมีแขกเด้อ
ว่า กูว่ามันสูยุด ไก่สุยนี่ว่า
เอาปู
บ่จากตะโกนน้ำบ่ให้พ่อตีจะว่า
เอฟซีว่า
ตีแหงลูกสิตกกองอ้าว
ครับปูมีแขกหลายแล้วพวกก็น้อยกะกล้าขอบพระคุณปูหลายๆปู
มีกดแชร์ให้นำ
บอกผีแซ่บ่
ที่ให้แนวทางตัวเลขแก่ญาติแก่โยมเด้อปูเด้อ